สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับและตอนนี้เราอยู่ในเกม Infinity Nikki กันอีกแล้วนะครับผมในสำหรับ part นี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการใช้ชุดดูแลสัตว์นั่นเองนะครับหรือว่าชุดนี้เลยนะทุกคนนี่เลยก็จะเป็นชุดแรกเลยนะที่ปลดล็อกมาให้เราใช้นั่นเองนะครับก็คือชุดนี้เนี่ยทำให้เราแปรงขนน้องๆได้นั่นเองนะครับไม่ว่าจะสัตว์ตัวไหนที่เราเจอเนี่ยเราแปรงได้หมดเลยนะทุกคนแต่ว่าจะมีสัตว์บางตัวนะครับที่เวลาเจอหน้าเราแล้วเนี่ยจะวิ่งหนีหรือจะบินหนีอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วเราจะมีวิธีไหนบ้างนะครับที่ไม่ให้น้องหนีนะครับบางคนเนี่ยอาจจะวิ่งทันนะแบบวิ่งไปแปรงขนทันอะไรเงี้ยแต่บางคนก็วิ่งไม่ทันนะแล้วจะทำไงดีนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยแล้วกันนะครับทุกคน นี่เลยอย่างข้างบนนี้นะครับมีนกสองตัวใช่ไหมเดี๋ยวผมจะไปแปรงขนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเดินไปเฉยๆเนี่ยเขาก็จะหนีเรานั่นเองนะครับให้เราทำการ หาจุดเดินง่ายๆก่อนนะครับแบบนี้เนาะแล้วให้เราทำการคลิกค้างไว้นะครับคลิกขวาค้างเลยนะ อันนี้คือต้องเปลี่ยนชุดก่อนนะครับนี่พอคลิกขวาค้างแล้วเนี่ยเราก็จะเดินย่องนะครับเดินย่องแบบนี้เลย นี่พอคลิกขวาค้างไว้ใช่ไหมพอขึ้นรูปแปรงปุ๊บเราก็ปล่อยเมาส์ได้เลยนะครับปุ๊บแบบนี้ได้เลย นี่ ก็จะเป็นการ อ่าขัดขนแปรงขนให้กับน้องๆได้แล้วนั่นเองแล้วน้องๆก็ไม่หนีด้วยนะทุกคนประมาณนั้นนะครับผม ง่ายๆนะ คือสำหรับสัตว์ที่ผมคิดว่าหนีเร็วมากที่สุดอะในตอนนี้ที่ผมเจอนะก็เป็นอีกาทุกคนเจอเราแบบเราเดินข้างๆนิดเดียวบินหนีแล้วนะครับถ้าเกิดเจอแล้วอยากได้ขนอีกาก็คือแบบต้องคลิกขวาค้างแล้วก็ไปแปรงนะครับแบบนี้เลยคือคลิกค้างใช่ไหมแล้วเราก็ปล่อยปล่อยเมาส์อะปล่อยคลิกอะก็คือตอนที่มีสัญลักษณ์แปรงขึ้นนะครับ นี่แค่นี้เลยนะ ง่ายมากๆเลยทุกคน เดี๋ยวผมจะลองไปแปรงอีกาให้ทุกคนได้ดูนะว่าเจ้าอีกานี่แปรงยากจริงนะครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมก็เจออีกาสองตัวนะครับเดี๋ยวผมจะลองเดินไปรอบๆแบบไม่ย่องดูนะทุกคนดูนะว่ามันจะหนีเร็วแค่ไหนนะครับ นี่นะแค่เดินไปรอบๆเงี้ยดูดิ บินหนีไปแล้ว เห็นปะ บินหนีแบบง่ายมากๆเลยนะครับคือแบบว่า นกอีกาเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าเราวิ่งข้างๆเพื่อจะแบบไป อ่าขัดขนมันเนี่ยยากมากๆเลยนะครับคือเราต้องยังไงเราก็ต้องแบบย่องไปนะครับสำหรับนกอีกานะเดี๋ยวผมจะหานกอีกานะครับนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว นี่เดี๋ยวผมจะย่องไปนะครับ ชุบ นี่ค่อยๆย่องไปเลย เห็นไหมมันจะไม่ทำอะไรนะครับแล้วมันจะไม่หนีด้วยนะแล้วเราก็แปรงขนได้เลยแบบนี้เลยนะครับผม เรียบร้อยทุกคนแค่นี้เราก็ได้ขนอีกามาแล้วนะครับง่ายมากๆเลยนะทุกคน ถ้าเกิดว่าเราไม่ย่องเนี่ยยังไงก็ไม่ได้นะครับมันยากมากๆเลยนะกว่าที่จะแบบเข้าถึงตัวได้อะไรแบบนี้นะครับ นี่ตรงนั้นมีอีกตัวหนึ่ง นั่นไงไม่ทัน <laughs> เราน่าจะแบบคลิกขวาไม่ทันนะครับ ย่องไม่ทันบินหนีไปซะแล้วนะครับ โอเคทุกคนก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการใช้ชุดดูแลสัตว์นะครับผมก็สำหรับตัวไหนที่วิ่งหนีเก่งๆนะครับ เราขัด ขนอ่าเราแปรงขนเออเราแปรงขนไม่ทันหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ให้เราคลิกขวาค้างแล้วก็ค่อยๆย่องไปนะครับผมยังไงก็ได้แน่นอนนะครับผมก็ประมาณนี้แหละทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมยังไงก็เจอกันในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ